ธัญญ่าว่าไง พี่เป๊ก 5 เข็ม ยอมรับเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มาก สืบเนื่องจากกรณีที่เป๊กสัณณ์ชัย เองตระกูล สามีของพิธีกรนักแสดงสาวคนดัง ธัญญ่า ธัญเรศ เองตระกูล ฉีดวัคซีนที่อเมริกาจนครบ 5 เข็มแล้ว จนเจ้าตัวได้ฉายาเป๊ก 5 เข็มทันที แต่ก็ไม่พ้นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามหลังมาติดๆ จนกระทั่งผู้เชี่ยวชาญต้องออกมาเตือนถึงเรื่องดังกล่าว ซึ่งได้เผยว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายไม่จำเป็นต้องถูกกระตุ้นด้วยวัคซีนเยอะขนาดนั้น 5 เข็ม 3 เดือน อย่าหาทำ ล่าสุดภรรยาสาวธัญญ่า ธัญเรศ ยอมรับว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน ที่สามีเป๊กสัณณ์ชัยได้รับวัคซีน 5 เข็มแล้ว เจ้าตัวเผยกับช่องวันบันเทิงว่า เอาจริงๆ ส่วนตัวไม่ได้เห็นด้วย ทุกอย่างรู้สึกว่าเร็วไปในระยะไม่กี่เดือน ยังเตือนเลยว่าไม่คิดถึงผลข้างเคียงเลยเหรอ เพราะในอนาคตเรายังไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่เป๊กยังบอกเลยว่าเอาไว้เป็นกรณีตัวอย่าง พอมาถึงเข็มที่ 5 ก็เริ่มรู้สึกว่ามากไปจริงๆละ แต่ด้วยพี่เป๊กมีปอดอยู่ข้างเดียว หมอที่รักษาก็คอยเตือนตลอดว่าอย่าเป็นโควิดเชียวนะ เพราะโอกาสที่จะรอดไม่มีสูง พี่เป๊กก็เลยกังวลว่าไม่อยากจะเป็นโควิด เพราะอยากอยู่กับลูกๆนานๆ ก็เลยโอเค แล้วแต่พี่เป๊กตัดสินใจ